สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผมกิตติยศนะครับ จากศูนย์ความเป็นเลิศด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพ หรือศูนย์ G ครับของศิริราชนะครับ ก็วันนี้อาจารย์บริชาติให้ผมมาคุยกัน เรื่องแบบตรวจสอบรายการหรือ checklist ครับอาจารย์ว่า มันคืออะไร วันนี้ที่จะคุยกันครับอาจารย์ เราจะคุยกันถึงกระบวนการในการสร้างและพัฒนานะครับ ซึ่งผมก็จะบอกก่อนว่าภาพรวมเนี่ยมันมี สิบ ขั้นตอนนะ ขั้นตอนแรกครับอาจารย์คือเราต้องรู้จักก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังอยากจะประเมินเนี่ย มันคืออะไร นะครับ อย่างที่สองคือ อาจารย์ลองกลับไปดูไหมว่ามันมีคนเคยทำไหมแล้วหรือเปล่า เออ เราจำเป็นต้องสร้างใหม่ไหม เออ ถ้ามันไม่มีก็ก็ ก็ต้องสร้างเนาะนะครับ อันที่สามคืออาจารย์ต้องเลือกสิ่งที่อาจารย์จะประเมินว่าจะใช้รูปแบบแบบไหน มี checklist มี rating scale มี rubric นะครับ อย่างที่สี่ครับ พออาจารย์เลือกเสร็จแล้วอาจารย์ต้องเขียนข้อคำถามหรือประเด็นที่อาจารย์อยากจะประเมินครับ อย่างที่ห้าคือเขียนเสร็จแล้วลองให้เพื่อนครับ เพื่อนที่อยู่สาขาเดียวกับอาจารย์เนี่ยอ่าน แล้วลองดูตรวจดูด้วยว่ารู้เรื่องไหม ถ้าเพื่อนอ่านยังไม่รู้เรื่อง ต้องกลับมาแก้ครับ ต้อง review item เมื่อเพื่อนแก้เสร็จแล้วส่ง ลองทดลองครับ ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญ ก็คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในสาขาของอาจารย์เนี่ยลองตรวจดูว่าเครื่องมือที่สร้าง สร้างได้ตรงตามกับวัตถุประสงค์ที่อาจารย์จะทำหรือเปล่า ตรงตามโครงสร้างนิยามตัวแปรอะไรต่างๆไหม ตาม guideline ที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญตรวจแล้วทดลองใช้ครับ กับนักศึกษากับกลุ่มคนที่จะเป็นคนใช้จริงๆ ในขั้นตอนที่ แปด ขั้นตอนที่ เก้า พออาจารย์ทดลองใช้ปุ๊บอาจารย์ลองมาแปลผลทางสถิติดู นะครับ ตอนบ่ายจะมีสอนนะครับ ว่าผลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ ขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือการปรับปรุงผลจากการที่ใช้ตัวเลขตัวนี้ปรับปรุง วันนี้ผมจะพูดแค่ สาม ส่วนครับนะครับในในส่วนของผมนะผมจะพูดเฉพาะสามส่วน ส่วนแรกครับอาจารย์ เวลาที่อาจารย์จะสร้างเครื่องมือมาสักอย่างนึงเนี่ย สิ่งที่นักประเมินกลัวมากๆเลยก็คือ หนึ่งคำถามเนี่ยครับเขาอยากให้ประเมินหนึ่งอย่าง และประเมินแค่หนึ่งทักษะหรือหนึ่งองค์ประกอบของตัวแปร เขากลัวมากว่าในหนึ่งข้ออาจารย์จะประเมินปนกันไปหมด แล้วอาจารย์จะวัดไม่ได้ว่าเฮ้ย ตกลงนี่ทำทักษะนี้ได้หรือเปล่าเพราะอาจารย์เขียนปนกัน แก้ยังไงครับ อาจารย์ต้องมีกรอบแนวคิดอะไรบางอย่าง อาจารย์ต้องมี guideline อะไรบางอย่าง ในการใช้ในการทำงานว่าอาจารย์อยากจะตรวจอะไร มีองค์ประกอบมีโครงสร้างยังไง แล้วค่อยเอามาเขียนเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ ผมจะพูดถึงกรอบแนวคิดก่อนนะครับ กรอบแนวคิดมันคืออะไร มันคือแผนผังแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งที่อาจารย์อยากได้ ในทางวิจัยมันคือตัวแปรต้นกับตัวแปรตามนะครับ มันมาจากไหน มันมาจากทฤษฎี มันมาจาก guideline มันมาจากงานวิจัยในอดีต นะครับ ตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้ ถ้าผมอยากจะประเมิน ทักษะหรือความรู้สึกเกี่ยวกับความผูกพันของนายจ้างกับลูกจ้าง นะครับ employee engagement ทฤษฎีบอกมีสี่อย่าง ทฤษฎีบอกมีสี่อย่างนะ มี goal setting job autonomy strategic attention low benefit แต่ถ้าเราอยากจะประเมินเป็นเป็นพฤติกรรมหรือเป็นทักษะอะไรบางอย่าง เราบอกว่าเราขอประเมินแค่สามอย่างได้ไหม อันนี้คือทฤษฎีบอกมีสี่นะ ขอแค่สามได้ครับ ได้ครับสามก็ได้ความผูกพันของอาจารย์มหาวิทยาลัย เราจะดูในสามด้านนะ การตั้งเป้าหมายอิสระในการทำงานและผลประโยชน์ที่ได้รับจากหน้าที่ ตอนนี้เราได้กรอบแล้ว เราจะวัดในสามด้านนี้นะ ในเครื่องมือที่เราอยากจะวัดนะ เสร็จแล้วครับ เอากรอบสามอันนี้มาเขียนเป็นนิยามเชิงปฏิบัติการ อาจารย์ต้องบอกให้ได้ว่าความหมายทั่วๆไปคืออะไร ความหมายทั่วไปกว้างๆนะ แล้วอาจารย์บอกองค์ประกอบในการที่อาจารย์อยากจะวัด องค์ประกอบต้องชัดครับว่าจะวัดอะไรและบริบทคืออะไร ตัวอย่างครับ ความผูกพันของอาจารย์มหาวิทยาลัยหมายถึงความคิดเห็น มาไหมปุ๊บนะอันแรกคือความคิดเห็นนะ อันที่สองคือความรู้สึกนะ เป็นความคิดเห็นกับความรู้สึก อันนี้คือความหมาย general ครับ ในการมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของ รวมถึงพฤติกรรมในการให้ความร่วมมือ ในการพัฒนาภาควิชาคณะมหาวิทยาลัยของอาจารย์ที่สังกัด องค์ประกอบคือ หนึ่ง การตั้งเป้าหมายในชีวิต อิสระในการทำงานผลประโยชน์จากหน้าที่ เมื่ออาจารย์ชัดเจนแล้วว่ามันต้องวัดอะไรบ้าง อันนี้วัดสามอย่างเนาะ ผมขอเจาะมาเฉพาะอิสระในการทำงาน อ่า ต้องต้องเขียนนิยามเป็นอาจารย์ เพราะไม่งั้นจะมีปัญหามากถ้าอาจารย์เขียนไม่ชัด อาจารย์ก็จะพบว่าอิสระในการทำงานความหมายทั่วไปคือ มันคือลักษณะงานที่เปิดโอกาสให้อาจารย์เนี่ยสามารถที่จะมีเสรีภาพในการใช้ดุลยพินิจต่างๆในการทำงาน ประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง ตัดสินใจในการทำงาน ในการกำหนดเวลาสอนวิจัยและบริการด้วยตนเองนะครับ รวมถึงเลือกวิธีทำงานได้ โดยที่ไม่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดเกินไปจากคณะจากมหาวิทยาลัย และอาจารย์สามารถเริ่มสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆให้กับมหาวิทยาลัยได้ นี่คืออิสระในการทำงาน เพราะนิยามเชิงปฏิบัติการอาจารย์ชัดเจน อาจารย์จะสามารถนำมาเขียนเป็น rubric เป็น rating scale หรือเป็น checklist ก็ได้ ที่ผมรับผิดชอบวันนี้คือ checklist ผมก็จะทำแบบนี้ เอานิยามเมื่อกี้นะครับ มาเขียนเป็นพฤติกรรม ย้ำนะ ผมจะเขียนเป็นพฤติกรรมที่ผมสามารถประเมินหรือมองเห็นได้ เวลาที่ผมจะไปสังเกตใคร อ้าว ตั้งเป้าหมายในชีวิต อีกห้าปีคุณวางแผนจะเลื่อนตำแหน่งไหม อ่า ถามเลยสัมภาษณ์เลยก็ได้อ่ะสัมภาษณ์ก็ได้ มีริเริ่มโครงการใหม่ๆอะไรให้องค์กรไหม อิสระในการทำงาน จัดตารางทำงานด้วยตนเองได้ไหม หรือต้องให้หัวหน้าภาคมาเขียนให้ อะไรอย่างเงี้ย เลือกวิธีทำงานเองได้ไหม ถ้ามีก็ติ๊กมี ไม่มีก็บอกไม่มี ไม่แน่ใจก็ติ๊กไม่แน่ใจ นะครับนี่คือ เอามาจากสิ่งที่เราเขียนจากทฤษฎีมาสู่ นิยามเชิงปฏิบัติการ ประเด็นที่สองครับพอเราเข้าใจนิยามในสิ่งที่เราอยากจะประเมินชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไรมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างสิ่งที่สองคือ ผิดไหม ถ้าเราจะเอา สิ่งที่มีคนเคยประเมินไว้อยู่แล้วมาใช้ ผิดไหมอาจารย์ ไม่ผิดเออไม่ผิดก็เขาทำไว้ให้เราแล้วอ่ะใช่ไหม สิ่งต่างๆในโลกนี้ล้วนมีคนเคยคิดไว้ให้เราอาจารย์ถ้าถ้ามันมีคนทำให้แล้วอาจารย์ไม่ต้องเหนื่อยใช้ของเขาเถอะ นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นอันนี้เขาอยากจะประเมินว่าเอ่อ เอ่อในทางการแพทย์เขาใช้คำว่าการทำงานร่วมกันกับสหสาขาวิชาชีพคุณหมอพยาบาล หลายๆอาชีพที่จะอยู่ในในห้องฉุกเฉินน่ะ เวลาเขาทำงานด้วยกันเนี่ยเขาอยากประเมินว่าจากการอบรมหนึ่งวันเนี่ยคุณหมอทำงานต่างๆได้ดีแค่ไหนพยาบาลทำงานร่วมกันได้ดีแค่ไหน นะครับเขาก็สร้างแบบประเมินขึ้นมา แล้วก็ใช้ในการตรวจ โอ้ตรวจเยอะแยะเลย เพราะมันหนึ่งวันไง หนึ่งวันแล้วมันจัดอบรมหนึ่งวันตรวจตั้งแต่อะไรบ้างดูว่ามีการ เช็คไหมว่าคนไข้มีสติอยู่ไหมมีการดูวัดความดัน มีการวัดค่าออกซิเจนมีเต็มไปหมดเลยถ้าอาจารย์เป็นคนที่คอยตรวจอาจารย์ก็จะติ๊กเอออันนี้มันมีข้อมูลแล้วมันรายงานเราแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไปเรื่อยๆ นะครับ หรือ ถ้าอาจารย์เป็นอาจารย์สอนคณะเกษตรศาสตร์ อาจารย์อยากให้ให้ลูกศิษย์ขับรถแทรกเตอร์ได้ ก็มี checklist ในการดูว่าขับรถแทรกเตอร์ได้ไหมนะ มีประมาณหกสิบกว่าข้อครับใช้เวลาประเมินครึ่งชั่วโมง นะครับ ดูตั้งแต่ว่าตรวจเช็คสภาพรถเป็นยังไงจนถึงเนี่ย สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ไหมสตาร์ทเสร็จแล้วเหยียบเท้าเป็นยังไงรถเคลื่อนเป็นยังไง ถ้าเด็กทำได้ก็ติ๊กถูกครับ อ่าทำได้ติ๊กถูกปุ๊บอ่าติ๊กไม่ถูกก็ติ๊กผิดครับ แต่สิ่งที่เราอยากได้มากกว่าถูกกับผิดคือคอมเมนต์ครับอาจารย์ checklist อยากได้คอมเมนต์ ทำได้ได้ดีแค่ไหนแค่ไหนประมาณไหนอ่ะถ้ามันไม่ได้เนี่ยเขียนเยอะๆเลยทำไมถึงทำไม่ได้ผิดตรงไหนอะไรยังไง จะได้มา feedback ได้นะครับ อันนี้เป็นของ Special Education การศึกษาพิเศษนะครับเขาอยากจะประเมินอะไร Social Skill Checklist นะครับว่าเด็กเด็กคนนี้สามารถจะเข้าทักษะทางทางสังคมได้ไหม เขาดูอะไรบ้างเขาดูสี่อย่างอันแรกคือ เวลาเจอคนทักทายไหม Student greeted the another person แล้วก็ถ้าติ๊กถ้าถ้าถ้าทำก็ใส่เครื่องหมายดาวแล้วก็บอกด้วยว่ามีการทัก ทักว่าอะไรเออน่ารักเนาะ make small talk คุยกันคร่าวๆก่อนว่าวันนี้จะคุยกันเรื่องอะไร นะมีการชวนคุย บอกได้ไหมว่าวันนี้ main idea หรือ main topic ที่จะมาคุยกับฉันเนี่ยคืออะไร ถ้าเขาพูดได้ก็พูดก็เขียนข้อความไว้ อันนี้คือ เขาต้องคุยในในระยะที่ไม่ใกล้จนเกินไปกับคนปกติ นะครับ ถ้าสมมุติเขาทำไม่ได้ก็ต้องติ๊กว่าเออเขายังทำไม่ได้นะ แล้วเขาทำไม่ได้เป็นลักษณะอย่างไง ใช้เวลากี่วินาทีก็เขียนอธิบายครับ แบบนี้เป็นตัวอย่างที่ดีในการใช้ checklist นะครับ อ่ะ แต่กี้บอกไปแล้วเนาะถ้าสมมุติว่ามันมีสองทางเลือก มีคนทำไว้อยู่แล้ว อาจารย์ก็ใช้ของเขาเถอะ นะครับ หรือถ้ามันไม่มีจริงก็สร้างใหม่ แต่ เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์จะใช้คนอื่น อาจารย์จะรู้ได้ไงว่ามันดีไม่ดี มีคนคิดไว้ให้แล้วอาจารย์เห็นไหม อันแรกครับดูก่อนครับว่าเขาอยากประเมินสิ่งเดียวกับ สิ่งเดียวกับที่อาจารย์อยากจะประเมินไหม นอกจากดูหัวข้อแล้วอาจารย์ดูองค์ประกอบครับ ว่าองค์ประกอบที่เขาอยากจะวัดเหมือนกับสิ่งที่อาจารย์อยากจะวัดไหม ดูโครงสร้างตัวแปร ดูรายละเอียดขั้นตอนเนี่ย นะครับ ดูคุณภาพ ถ้าเขาทำมาอยู่แล้วเขาต้องบอกก่อนว่าความตรงเขาตรวจยังไง ความเที่ยงเขาตรวจยังไง และตัวเลขมันจะมีบอกครับว่าคุณภาพอยู่ที่ประมาณไหน นะครับ บริบทสำคัญอาจารย์ บางอย่างสิ่งที่เมืองนอกทำกับสิ่งที่เมืองไทยทำไม่เหมือนกัน รวมถึง คนที่เขาใช้ในการประเมิน ถ้าเมืองนอกประเมินกับเด็กมัธยม และอาจารย์จะมาเดินประเมินกับเด็กอุดมศึกษา อาจารย์ต้องดูก่อนว่าข้อคำถามมันใช้ได้ไหม นะครับ และสุดท้ายคือเจ้าของเขายินยอมไหม นะครับเขาอาจจะเขาอาจจะลงไว้ใน journal อะไรต่างๆ อาจารย์อีเมลไปขอเขาก่อน ถ้าเขาแบบตอบกลับมา โอ้ดีใจมากเลยที่เธอจะใช้ โอเคอาจารย์ใช้เลย แต่ถ้าเขาบอกว่าใช้ได้ค่ะ ขอคิด สิบ ยู เอส ดอลลาร์นะ อะไรเงี้ย เขาก็จะบอกเป็นตัวเลขมาเลย อาจารย์ก็ก็พิจารณาดูว่าจะเอายังไง เอาละมาถึงประเภท format ของเครื่องมือมี สาม อย่างครับ วันนี้ที่เราจะสอนกัน ผมดูเรื่อง checklist เนาะใช้ง่ายครับ สร้างง่าย อาจารย์แค่รู้ว่าอาจารย์อยากจะวัดอะไร มันมีองค์ประกอบอะไรยังไงบ้าง มันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้าง อาจารย์สร้างเลยเขียนเลย สิ่งที่สำคัญคือเขียนแล้วให้คนทั่วๆไป สังเกตเห็นได้ อันนี้สำคัญนะ ต้องสังเกตเห็นได้นะ นะครับ ดังนั้นมันจึงเป็นทักษะหรือพฤติกรรมที่สำคัญสำคัญเท่านั้น นะครับ และเรามักจะไม่ใช้ พฤติกรรมที่มันสลับซับซ้อน หรือต้องดูภายในเสี้ยววินาที แบบนี้เราจะไม่ใช้ checklist เพราะว่า อาจจะดูยาก นะครับ ข้อจำกัดอีกอันหนึ่งคือ checklist จะมีแค่ทำกับไม่ทำผ่านกับไม่ผ่าน แต่จะไม่สามารถบอกระดับได้ การที่ไม่บอกระดับมีข้อเสียครับอาจารย์ เด็กจะรู้แค่ว่าเฮ้ยตกว่ะ เฮ้ยผ่านเอ้ยดีใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์อยากจะให้เด็กพัฒนาเรื่อยๆมันควรต้องเป็นระดับหลายระดับ เด็กจะรู้ว่าตอนนี้ เอ่ออยู่ระดับพอใช้นะ อีกสองสัปดาห์มาประเมินทักษะเนี้ยเอ้ยเป็นปานกลางละอีกสัปดาห์หนึ่งเออเป็นระดับดีเด็กจะรู้ว่า เอ่อความสามารถเขาค่อยๆมีการพัฒนานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นครับคือ feedback ดังนั้นในช่องคอมเมนต์จึงเป็นช่องที่สำคัญมากนะครับ เลือกอย่างไรดีมันมีหัวข้อเยอะเนาะ นะครับเป็นอาจารย์อาจารย์จะเลือกหัวข้อในการประเมินสมรรถนะยังไงดีครับ หรือทักษะยังไงดีครับ เลือกยังไงดี มีใครอยากแชร์ไหมครับ ทุกคนดูเคร่งเครียดครับ ไม่เป็นไรครับ ผมเฉลยเลยก็ได้ครับไม่ต้องไม่ต้องเครียดครับ อันแรกครับอาจารย์อันแรกครับอาจารย์มันต้องสอดคล้องกับ พี แอล โอ หรือ ซี แอล โอ ที่อาจารย์เขียนไว้นั่นแหละ อันที่หนึ่งนะ มันคือทักษะที่อาจารย์อยากจะประเมินที่มีการเขียนไว้ระบุชัดเจนมันจะมาจากไหนได้บ้างมาจากหลักสูตรของอาจารย์มาจากกรอบแพทยสภากรอบวิชาชีพของอาจารย์ เยอะแยะไปหมดหรือมาจากองค์กรนานาชาติที่เขาเขียนไว้ประเด็นที่สองครับอาจารย์มันต้องสำคัญและจำเป็น เป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามันต้องทำให้ได้เด็กเราต้องทำอันนี้ให้ได้ นะครับและสุดท้ายคือต้องสังเกตได้อาจารย์ ในช่วงระยะเวลาที่อาจารย์อยู่กับเขาอาจารย์ต้องสามารถเห็นพฤติกรรมหรือเห็นทักษะอันนี้ให้ได้ ไม่งั้นไม่ใส่เพราะว่าจะเป็นประเมินไม่ได้ แล้วก็จะเสียโอกาสไปเลย นะครับยกตัวอย่างครับอาจารย์ อาจารย์เคยสอบใบขับขี่ใช่ไหม สอบใบขับขี่มักจะใช้เวลาไม่นานครับอาจารย์เมื่ออาจารย์ไปนั่งอยู่บนรถกับเขาเขาก็จะดิบเนี้ยแบบนี้แหละ checklist ขึ้นมาครับ เขาจะใช้เวลาอาจารย์ประเมินคนหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที จริงๆแล้ว checklist ในการประเมิน ทักษะที่สำคัญในการขับรถมีประมาณสามสิบกว่าอย่างครับ แต่เขาประเมินภายในสิบห้านาทีไม่ได้ มันเยอะใช่ไหมมันเยอะนะครับเอาเอาอย่างที่ผมยกตัวอย่างมามีก่อนขับรถระหว่างขับรถและหลังขับรถ นะครับสิบห้านาทีอาจารย์จะประเมินหมดไหม เธอลงไปเช็คลมยาง เธอเปิดกระโปรงหน้ารถน้ำมันเครื่องเป็นยังไงบ้างตัว ไม่ได้แล้วครับอาจารย์คิวเต็มไปหมด เราจะเลือกดูเฉพาะสิ่งที่เราพิจารณาแล้วว่าสำคัญจำเป็น นี่คือสำคัญจำเป็นนะ ขึ้นรถมาคาดเข็มขัดไหม สำคัญนะ ตายนะถ้าไม่คาดนี่ตายนะชนที่ตายนะ อ่ะอันที่สอง ขับรถอยู่ในช่องทางไหม ไม่ไปเบียดกับคนอื่น เวลาจะเลี้ยว ให้สัญญาณไหมไม่งั้นปาดหน้า ผิดใจยิงกันอีก เห็นไฟเหลืองปุ๊บอาจารย์ทำยังไงครับ เหยียบเลยใช่ไหมครับ เหยียบอะไรดีครับ เหยียบเบรกหรือเหยียบคันเร่งครับ โอ้เหยียบคันเร่งเลยครับอาจารย์โอเค นะครับอาจารย์ชีวิตชีวิตมันต้องเสี่ยงใช่ไหมครับ นะครับตามกฎหมายครับอาจารย์ถ้าอาจารย์เลยเส้นที่มันเป็นทางม้าลายไปแล้วครับ อาจารย์จะไม่ผิดกฎหมาย แต่เมื่อไหร่ก็อาจารย์ที่จะเห็นไฟเหลืองแล้วอาจารย์แบบ ยังไม่ยังไม่เลยทางม้าลายนะ ผิดกฎหมายครับ นะครับ สำคัญไหมครับหยุดหยุดที่เส้นเหลืองสำคัญเนาะถ้าไม่หยุดชนกันได้ครับ ถอยหลัง ต้องไม่ทับเส้นครับถ้าทับเส้นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าถอยหลังชนคันข้างๆครับ เราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เรารู้แล้วว่ามีเวลาแค่นี้เอาเฉพาะที่สำคัญนะ มาประเมินครับ เสร็จแล้วเอาสิ่งเมื่อกี้นี้ครับมาใส่ใน checklist เราก็จะบอกเลยครับว่าเราประเมินอะไรทักษะการขับรถครับติ๊กถูกถ้าปฏิบัติได้ หรือถ้าปฏิบัติไม่ได้หรือไม่สามารถปฏิบัติได้ก็ติ๊กไม่ปฏิบัติครับ แล้วก็ดูครับว่าเขาทำได้ไหมสิบห้านาทีน่าจะทำได้เนาะ ครับ อย่าลืมให้หมายเหตุด้วยครับนะครับเพื่อเป็นการ feedback เด็กของเรานะครับ อ่ะผมทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับเกณฑ์ในการเลือกในการประเมินนะครับที่สำคัญจำเป็นอย่างแรกดูก่อนว่า สอดคล้องกับ พี แอล โอ หรือ ซี แอล โอ ของอาจารย์ไหมอันที่สองคือ ประเมินได้จริงไหมดูจากอะไรครับโอกาสในการที่จะพบเจอครับ อาจารย์อยู่กับเขานานแค่ไหน อาจารย์จะเห็นพฤติกรรมนั้นไหม เห็นทักษะนั้นไหม เห็นผลงานนั้นได้ไหมจะต้องคิดก่อนจะสร้างนะ จำนวนข้อเยอะไปไหม อาจารย์อยู่กับเขาสิบห้านาทีอาจารย์อยากประเมินสี่สิบอย่าง อาจารย์ต้องจ้องเลยจ้องก็ติ๊กติ๊กติ๊ก เหนื่อยเนาะ เอาที่แบบผู้ประเมินไม่เหนื่อยจนเกินไปครับ นะครับสำคัญจำเป็นไหม อะไรที่เขาทำพลาดบ่อยๆอันนี้สำคัญ ถ้าเขาผิดพลาดบ่อยๆแสดงว่าอันเนี้ย เราต้องเน้นย้ำเราต้องใส่ในแบบที่เราอยากจะวัด คู่มือเขียนไว้นี่ critical มากถ้าทำอันนี้ผิด ทุกอย่างจะผิดตามมาทั้งหมดเลยดังนั้นนี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญต้องใส่ไว้ครับ สุดท้ายครับ checklist จะประเมินยังไง checklist ประเมินคล้ายๆกับเกณฑ์ คล้ายๆกันนะฮะ ถ้าอาจารย์อยากจะดูพัฒนาการเขาผมจะแนะนำตัวสีเขียวครับ ให้มองเป็นรายด้านครับอาจารย์ เมื่อกี้เนี่ยที่เราดูรายด้านใช่ไหมเราจะดูว่าอะไรทำได้บ้างอะไรที่ยังทำไม่ได้ อะไรทำได้อ่าติ๊กดีมากทำได้แล้วอะไรที่ทำไม่ได้ปรับปรุงถือว่า คราวนี้เธอยังไม่ผ่านนะเพราะเธอยังทำตัวเนี้ยไม่ได้ อาจารย์ก็ feedback เขาครับคิดว่าทำยังไงจะทำให้เขาผ่าน feedback เขาครับอันนี้คือ formative evaluation การประเมินระหว่างทางสำคัญมากนะอาจารย์ นะครับจนเมื่ออาจารย์รู้สึกว่าเขา formative โอเคแล้วอ่ะเขาทำได้เกือบทุกอย่างในรายละเอียดที่เราอยากประเมินแล้ว ตอน สิ้นเทอม นะครับปิดเทอมไอตอนก่อนจะปิดเทอมอาจารย์ก็ประเมิน summative โดยอาจจะดูเป็นภาพรวม จะไม่ต้องคิ้วขมวดนะเดี๋ยวจะมีวิทยากรเราสอนเรื่องนี้ซ้ำอีกทีหนึ่งผมแค่มาเกริ่นนำให้อาจารย์ก่อนว่า ในมุมมองผม ระหว่างทาง นะครับอาจารย์ประเมินเขาระหว่างทางอาจารย์ใช้เป็นแบบมองหลายด้านแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์จะประเมินเขาตอนนี้เขาจะจบภาคการศึกษา ผมแนะนำให้ประเมินเป็นแบบสีเหลือง อาจารย์ดูเป็นภาพรวม นะครับว่าสมมุติสิ่งที่อยากให้ทำมันมีสิบรายการนะ นะครับถ้าเขาทำได้หมด หรือมากกว่านะอาจจะมีมากกว่านะอาจารย์บอกดีมาก ถ้าทำได้ส่วนน้อยหน่อยก็ลดลงมาลดลงมานะครับเด็กจะรู้ว่าเอออยู่เลเวลไหน นะครับโอเคมีใครสงสัยในประเด็นไหนไหมครับ เชิญถามได้เลยครับ ผมน่าจะหมดแล้วเนาะ อ๋อมี summative formative ครับ ผมจะแนะนำอย่างนี้ฮะ มีอาจารย์ท่านไหนสงสัยประเด็นไหนไหมครับ เดี๋ยวปุ๊บ อาจารย์สุพจน์ครับเป็นอาจารย์ เป็นอาจารย์อายุรศาสตร์เป็น เป็นอาจารย์ที่ผมนับถือมากเขาบอกว่าเวลาที่เราตั้งคำถามนะเกียรติยศเธอต้องหายใจเข้าหายใจออกสามครั้ง แล้วผมก็ถามอาจารย์สุพจน์ครับอาจารย์ครับถ้าสามครั้งแล้ว คนที่เขาอยู่กับเราเขาไม่ถามเราหรอครับ อาจารย์เกียรติยศหายใจต่ออีกสองครั้งครับ มีสงสัยไหมครับ เชิญครับอาจารย์
สงสัยใน จากจากคณะแพทย์นะครับ ในส่วนของ checklist เนี่ยมันมี มันมีคุณภาพของ checklist อีกไหมครับหมายความว่า มันมี rubric ของ checklist อีกไหมครับ เช่น เขาคาดเข็มขัดนิรภัย
อือฮึ
แต่การคาดเข็มขัดนิรภัยเนี่ย ทุลักทุเลเลยอะไรเงี้ย ความคุณภาพของ checklist มันมีอีกเวลหนึ่งไหมครับหมายความว่าถ้าเรามานั่ง list ว่า
อ่าอ่าเข้าใจฮะ
เด็กสามารถที่จะ เช่นสวมเสื้อกาว
อือฮึ
สวมเสื้อกาวเข้าห้องแลบอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
แต่ แต่ไม่ถอดเสื้อกาวครับ
อ่าฮะ
คือสวมมันตลอดทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ย ความความการเช็คของเราเนี่ยต้องมีคุณภาพของ checklist อีกระดับหนึ่งไหมครับ
ถ้าอาจารย์ให้ผมตอบตรงๆผมจะบอกไม่มีครับ เอามีก็คือมีไม่มีก็คือไม่มีแต่ถ้าถามว่าถ้าอาจารย์ปรับจาก
มี
checklist ไปเป็น rating scale ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์จะฟังนะเป็น rating scale ไปเป็น rubric scale อันนี้จะมีระดับครับอาจารย์ แต่แต่ถ้าอาจารย์ใช้ checklist แล้วอาจารย์บอกว่าเด็กมันใส่เสื้อกาวทั้งวันเลยเนี่ย ผมก็จะบอกว่าณเวลานี้นะณตอนต้นที่เราประเมินเนี่ยเฮ้ยมันใส่ แต่หลังจากนั้นมันใส่ตลอดเลยมันไม่ถอดออก หรืออาจารย์บอกว่ามันล้างมือมัน scrub อะก่อนจะผ่าตัดใช่ไหมฮะ เออมัน scrub ถูกอะ แต่พอมัน scrub เสร็จแล้ว มัน
ก็จับเหมือนเดิม
เออมันก็ไปจับอะไรเหมือนเดิม อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ก็ผมก็จะติ๊กไว้ว่า ณเวลาที่ผมดูนะเออเขา scrub เป็น แต่เขาไปทำอย่างอื่นต่ออีกทีหลัง แต่ว่าอย่างนี้ครับอาจารย์ checklist ใช้ในพฤติกรรมที่ไม่ซับซ้อนดูแป๊บเดียว แต่ว่าสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยผม get นะ แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าเดี๋ยววิทยากรท่านอื่นจะมาพูดต่อว่า แล้วถ้ามันมีระดับที่มันต่างกันเนี่ยจะประเมินยังไง ต้องใช้เครื่องมือตัวอื่นครับอาจารย์ ขอบคุณครับ เป็นคำถามที่ดีมากครับ เชิญครับ
อาจารย์คะคำถามของพี่ง่ายมากเลยค่ะเพียงแต่ว่าปกติเนี่ยหนึ่งในนั้นที่อาจารย์ได้แนะนำบอกว่าก่อนที่เราจะตั้งกรอบอะไรในการที่เราจะประเมินนะคะเราก็เหมือนอยากดูต้นแบบตัวอย่าง
ครับ อือฮึ
จากคนที่ได้ทำไว้
ครับ
ซึ่งพี่คิดง่ายมากเลยก็คีย์เข้าไปใน Google อะค่ะ
<laughs>
แล้วพี่ก็ไม่ทราบว่าจากอยากได้คำแนะนำจากอาจารย์ว่าจริงๆแล้วอะถ้าการที่เราอยากจะหาแบบนี้เนี่ย
อือฮึ
มันมีแหล่งให้เราสืบค้นสืบหาหรือเสาะแสวงหาได้จากที่ใดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อถามว่า Google ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะอาจารย์
ค่ะ
Google ก็ใช้ได้ครับอาจารย์
นั่นหมายถึงถ้าหาจาก Google แสดงว่าเขายินยอมให้เราเอามาปรับประยุกต์ได้
อ่า โอเค
แล้วมันยังมีแหล่งอื่นๆอีกไหมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
โอเคโอเคผมนึกออกแล้วประเด็นคืออย่างนี้ครับอาจารย์ถ้าสิ่งที่อาจารย์อยากประเมินอาจารย์อยากจะใช้แค่ในที่ทำงานของอาจารย์นะอาจารย์ไม่ได้คาดหวังว่าจะไปตีพิมพ์ไปทำงานวิจัยอะไรต่างอื่น
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องบอกเจ้าของแต่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์บอกว่าเฮ้ยฉันจะประเมินอันนี้เพื่อเอาส่วนหนึ่งของผลประเมินเนี่ยไปทำวิจัยไปตีพิมพ์วารสารต่างๆอาจารย์ต้องบอกเจ้าของครับครับ
ค่ะเพียงแต่ตอนนี้พี่อยากว่าอยากทราบอาจารย์บอกว่าแหล่ง
ที่แหล่งที่มาใช่ไหม
โดยส่วนใหญ่คนเอาจากทางไหนบ้าง
สมมติสมมติของผมเนี่ย
ค่ะ
เอ่อผมอยากดู checklist ในเรื่องของ social skill อย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จะใช้คำนี้เลยครับ checklist คือชนิดของเครื่องมือ checklist แล้วผมก็เข้า Google เนี่ยแหละแล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูครับอัญประกาศ checklist ตัวหนึ่งเอ่อ social skill อันหนึ่ง medical student ตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยว Google จะค้นมาให้อาจารย์ครับแต่ถ้าอาจารย์อยากจะ professional กว่านั้นอาจารย์จะเข้าไปในฐานข้อมูลที่เป็นวารสารทางด้านศาสตร์ของอาจารย์ของผมก็จะเป็น medical journal medical student medical teacher อะไรพวกนี้ฮะมันก็จะมีขึ้นมาให้แล้วผมก็จะใช้คำค้นแบบนี้ค้น
โอเคค่ะ
ถ้ามันมีสิ่งที่อยากทำมันจะขึ้นมาเลยครับอาจารย์
ขออนุญาต
มีมีมีคน
เสริมเล็กน้อยค่ะอาจารย์ จริง ๆแล้วเวลาเราจะหาสร้าง
ค่ะ
checklist ค่ะอาจารย์ ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นกระบวนการแล้วมันเป็นในส่วนของแนวปฏิบัติ
อือฮึ
ในสถานที่เนาะอาจารย์เอาตรงนั้นมาได้เลยค่ะ มาแปลให้เป็น checklist ได้เลยค่ะอาจารย์ หรือถ้าอาจารย์จะใช้ระดับอินเตอร์ก็ได้ หรือใช้อันที่อัปเดตที่สุดก็ได้ค่ะอาจารย์อยู่ที่ตกลงกันค่ะ แหล่งที่จะนำมาทำ checklist ที่เป็นกระบวนการในการทำงานของเด็กๆอะค่ะง่ายที่สุดคือแนวปฏิบัติค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ครับขอบคุณอาจารย์ครับ มี ลูกศิษย์ผมคนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งเป็น paramedic เอ่อเป็นเป็นผู้ช่วยชีวิตฉุกเฉิน เขาบอกว่า paramedic มีงานหนึ่งที่ต้องทำคือการที่สามารถอธิบายให้คนที่อยู่ทางปลายสายโทรศัพท์เนี่ยทราบว่าถ้าจะช่วยชีวิตคนคนนี้จะต้องทำยังไง เขาก็มีคู่มือปฏิบัติเหมือนที่อาจารย์ อาจารย์ดาวพูดนะฮะว่าต้องพูดแบบนี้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 นะแล้วเขาก็ถามผมว่าจะสร้าง checklist ไงดีครับอาจารย์ ก็เนี่ยหนูก็เอาที่เขาพูดเนี่ยมาเขียนให้เป็นพฤติกรรม แล้วหนูก็ติ๊กว่าระหว่างที่คนนี้รับฟังโทรศัพท์อยู่เนี่ยเขาแสดงพฤติกรรมเหล่านี้ไหม ก็ใช้ได้เลยครับอาจารย์ ครับ มีคำถามไหมครับ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีเดี๋ยวเชิญฟังอีกอีกตอนต่ออีกต่อหนึ่งครับ Rating Scale ครับเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาอธิบายเราฟังครับว่า ถ้าสมมุติว่าทักษะที่เด็กทำเนี่ยมีระดับที่แตกต่างกันเราควรจะประเมินอย่างไรดีเรียนเชิญครับอาจารย์ครับ